อืม อยู่วะไปครับพี่น้อง อืมเสียบหัว วะ เสียบหัวพี่น้องเอ้ยครับตรงนี้คุณนะครับเสียบหัว ปื๊ดพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พอกันนี้แล้วครับมื้อนี้ <coughs> มื้อนี้พามายิงปลาพี่น้องมันหยุดวันอาทิตย์ เข้าช่วงหน้าหนาวแล้วครับพี่น้องเอ้ยไม้กำลังเปลี่ยนสี เบิ่งครับผมนี่ครับไม้ มันครับวันนี้มันสิหมานบ่ ขี่รถมาเมื่อเช้านี่หนาวครับพี่น้อง ยังหนาวครับผม มันครับใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มสิออกเหลืองออกแดงแล้วครับ ไปครับผมติดตามครับมื้อนี้มันสิหมานเนาะมื้อนี้ นี่ครับไม้เฮา ไปครับลุย โอ้พี่น้อง ป่าแบบนี้ป่าแบบนี้ ใช่ล่ะ ตัวนี้ก็ใหญ่ตัวพุ่นก็ใหญ่ ป่าแบบนี้ผมมาแล้วมาแล้ว อืม โอ้ลูกดอก สามสิบ เป็นไงเนาะนี่บ่เคยยิงเทีย เอ้ย บ่เคยยิงลูกดอกแบบนี้ครับพี่น้อง มาลองเบิ่งครับบาดนี้ เสียของเลยครับพี่น้องเอ้ยยิงบ่เป็น <laughs> ตาแบบนี้ตื่นซ้ำครับ โอ้ขี้ร้ายแต่ว่า ยิงบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ลูกดอกแบบนี้ บ่เคยยิงอะนะ เคยยิงแต่หลายปีแล้วพี่น้องแต่ว่ามัน มันลืมครับมันลืมสูตร บ่คือลูกดอกกัน เฮ็ดเองอะนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เป็นสั่น เจิดครับพี่น้องมันเจิด โอ้ย งึดไหล บ่เคยยิงครับเจิดว่าซั่น น้ำมันไหลกับพอง เบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง เห็นหดแผงหลังนะ แต่รถหกล้อเกาหลีไก่ไปกัน อยู่ฟังกันพอดีครับพี่น้อง เห็นคนกระจอดเบิ่งดิรถอ่ะ ปัญหาอยู่นี่ อยู่ข้างหน้าคุณครับ เมื่อกี้รถแผงหลังนะ โอ้คือตัวน้อยครับวะ ตัวน้อยครับพี่น้องโอ้ตัวปลาน้อย ไปแล้ว ของแท้พี่น้องพุ่น หลุดซะเนาะ อยู่ดีแล้วเงียงเด้อ พี่น้องของแท้พี่น้องเอ้ย คนไทยตอนนี้ครับฝ่าวไร พุ่นครับโตไงโอ้ยหลุดซ้ำ โอ้นี่แหละ โอ้ย คือได้เถอะวะ โอ้ย ของแท้พี่น้อง ของแท้ของแท้ ไปแล้ววะ โอ้ยหันข้างไปต่อพี่น้องไปแล้ว อืม อยู่วะไปครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วหลุดหลุดซะเนาะโอ้โอ้ย ขาดตะขอ โอ้ย ยังวะ โอ้ยขาดสิ้น พูดเหลีย ของแท้ครับพี่น้องของแท้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อยู่ อยู่ใกล้นี่ โอ้ย อืม ตัวน้อยก็ได้แล้วเอา มา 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 มามานี่ฝนลูกดอกแล้วเมื่อกี้นี่ ขัดคืนไว้ดอกมา จะขัดคืนเถอะพี่น้องพูดนะ มา พี่อีมันสั่นครับพี่น้องเอ้ยปลาหลุดมันเลยสีกเนี่ยมันกระตุกทีเดียวมันขาดเลยนะ คันพี่อีเย้าใครอยู่ ไม่ได้สวนโดนอยู่นะ คันพี่อีเย้า มา เจ้าหลุดนั่นเถอะเว้ย พุ่นครับพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น พุ่น เนี่ยครับจังหวะม้วนโตงสิล่ะมันหลุดอ่ะ มันพลิกโตมันนะคันเงียงบ่ดีกัด จบเลยครับเงียงบ่ดีโอ้ยมาเถอะ มา เอ้ย เขาว่าตัวใหญ่นะ คุณ โลนึงไหม คุณโลสองโลนึงคือสีแห้งแต่ มา ครับพี่น้อง เมื่อกี้ยิงตัวนี้แต่ถือตัวน้อย เอาตัวน้อยก็เอา ใส่โล่ครับผม โอ้ ถือว่าว่ามันโล่ครับใหญ่เติบตัวนี้ อุ้ยนี่ครับใหญ่เติบใหญ่เติบใหญ่เติบ มันน้ำขึ้นน้อยครับผมตัวใหญ่เติบครับ พูดนะ แก้ว เบิ้งบรรยากาศฟังคุณครับพี่น้อง พี่น้องเห็นปะดอกไม้สีชมพูเริ่มขึ้นแล้วครับดอกไม้เปลี่ยนสี เดี๋ยวผมซูมเบิ้ง พี่น้องเห็นปะดอกไม้สีไอ้ดอกหญ้าสีชมพูเออดอกหญ้าสีม่วงสีชมพูพี่น้องมึง เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปด้วยกันครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายยิงป่าแถวนี้กัน มึงครับผมกำลังงานครับผม ครับ เดี๋ยวจะไปครับผมจะเข้ากันยิงป่าเข้าครับ สวยลังหน่อยๆหนึ่งโอ้ยตัวไง อืมเสียบหัว บัว มันตายค่าเลยที เสียละ โอ้เรื่องเขาส่องปูน โอ้ยจังพี่น้องไงเขาส่องปูนขาดซะเนาะ ขาดซะเนาะ โอ้ยเรื่องเขาส่องปูน ใช่ไหมล่ะบัดนี้ เสียบหัวพี่น้องเอ้ยครับตรงนี้คุณนะครับเสียบหัว ปื๊ดพี่น้อง ป๊าดพี่น้องสิบโลมันอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวครับให้เบิ้งเดี๋ยวให้เบิ้ง แป๊บนึงครับพี่น้อง เบิ้งของแท้พี่น้องเอ้ยไม่อยากผากครับพี่น้องเสียบกระบาลเลยนะ มันถึงอยู่นะ เบิ้งครับคุณนะ พี่น้องว่ามันหน่อยก็ถึงคุณนะ ประมาณสิบโลอยู่เลยพี่น้องเอ้ยประมาณเก้าโลพี่น้องนะคิดว่านะเบิ้งคุณพี่น้อง คุณครับ เงาดาดฟาด ฟาดตัว ไปอุ้มขึ้นพี่น้องเอ้ย คุณนะ เบิ้งครับผมคุณนะ ปื๊ดเนี่ยครับเนี่ย ปวดเลีย เต็มกองระยะเดี๋ยว ไปครับพี่น้องแม่บ้าน กับสองนายพรานครับผมคุณนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอมาคลิปหน้า คลิปนี้ฝนตกค่ำครับแต่ว่ากับมันให้เขา ครับสองนายพัน เดี๋ยวครับพี่น้อง เจอกันครับพี่ดาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ